พบเจอกับผม อีซี่ยุคล ยุคลชนข่าวเป็นประจำเช่นเดิมนะครับ มีสถานการณ์ข่าวน่าสนใจมาก เพราะว่าศาลเนี่ย เพิ่งตัดสินจำคุกในคดีเป็นตัวกลาง เรียกรับผลประโยชน์นะ หรือคดีตบทรัพย์ครับ คดีตบทรัพย์บรรดานักร้องชื่อดังทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็ดูเอาไว้เป็นตัวอย่าง ว่าการเรียกรับผลประโยชน์เนี่ยนะฮะทุกวันนี้ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางเนี่ยนะครับจะลงโทษอย่างเด็ดขาด แล้วก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุกจริงนะฮะคุณผู้ชมครับ คือเป็นคดีของ The Icon บอสพอล ก็เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาคดีมันแตกแขนงออกเป็นหลายส่วนนะครับหนึ่งในนั้นก็คือมันจะมีนักร้อง นะนักร้อง นะอีกคนหนึ่งก็เป็นคนหนึ่งก็เป็นนักร้องเรียน นะนักตรวจสอบ อีกคนหนึ่งก็เป็นอดีตนักร้องชื่อดังนะครับตามคลิปวิดีโอที่มันมีการคลิปเสียงที่มีการบันทึกเอาไว้ ว่ามีการเรียกเงินเรียกทองจริงโอเคนะ ว่ามีการเรียกเงินเรียกทองจากพวกไอ้บอสพอลพวกเครือข่ายของมันนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยไปออกรายการนั้นช่วยออกรายการนี้นะช่วยแก้ต่างช่วยชี้แจงเรียกเงินอย่างนั้นอย่างนี้นะเรียกเงินอย่างนั้นอย่างนี้ ในคลิปเสียงเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่งถูกไหมฮะ แล้วก็ผู้ชายอีกคนหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยผู้หญิงติดคุกแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะเมื่อวานนี้เนี่ย ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ได้มีคำพิพากษาออกมาเป็นที่เรียบร้อย ติดคุก คุณผู้ชมครับป่านนี้นักร้องชื่อดังอ่ะนักร้องจริงๆอ่ะเต้นเก่งๆอ่ะคุณผู้ชมครับ ป่านนี้เนี่ยนะครับผมว่าก็ต้องมีผวากันบ้างเพราะถ้าศาลวางบรรทัดฐานแบบนี้ผมว่าไม่รอด นะไม่รอดนะครับ เมื่อวานนี้ทนายความของบอสพอลเขาเปิดเผยนะครับว่า ศาลนัดฟังคำพิพากษาคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องนางสาวกฤษอนงค์ นักร้องเรียนชื่อดังฐานตบทรัพย์นายวรัตน์พลหรือว่าบอสพอล ศาลตัดสินว่าตัวของกฤษอนงค์เนี่ยเป็นตัวกลางเรียกรับผลประโยชน์จริงนะครับ ลงโทษจำคุก3 ปีแต่จำเลยให้การเป็นประโยชน์จึงลดโทษเหลือ2ไม่รอลงอาญา ส่วนข้อหากรรโชกศาลยกฟ้องนะครับถ้าใครจำไม่ได้ก็ดูเนี่ยฮะกฤษอนงค์ นะครับ บางวันก็สวยบางวันก็ไม่สวยนะแล้วแต่แกจะแต่งหน้านะครับ ที่ออกรายการโหนกระแสเอาว่างตามตรงอะนะ แล้วก็ออกมาฟาดงวงฟาดงาให้สัมภาษณ์โกรธแค้นเป็นฟืนเป็นไฟนะ ล่าสุดติดคุกแล้วครับ คือจะบอกว่าเป็นอะไรนะ ทำงานเกี่ยวกับการช่วยเหลือ เหยื่อ ในคดีหลอกลวงผู้บริโภค นะครับ แต่ไอ้ทั้งหมดทั้งมวลที่ทำไปเนี่ยคือขออนุญาตนะ ศาลเขามองเจตนากรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาคุณบอกว่า คุณไปเอาเงินเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกนู่นนี่นั่น แต่ไม่ใช่หรอกครับมันคือการเป็นตัวกลางเรียกรับผลประโยชน์ แม่งก็ใช้ภาษาให้มันสวยหรูไปงั้นน่ะบิดคำอะแต่มันผิดกฎหมายมึงเข้าใจป่ะนะครับแต่มันผิดกฎหมายเขาไม่ให้ทำ จะบอกว่าเอาว่าก็เป็นค่าเหนื่อยไงเป็นค่าแรงไงเป็นค่าตัวไงในการเข้าไปช่วยเหลือวิ่งเต้นรายการวิ่งเต้นหน่วยงาน นู่นนี่นั่นไม่ใช่หรอกครับมันเป็นตัวกลางในการเรียกรับผลประโยชน์ครับจำไว้เลยนะจะบอกว่าเป็นบริษัทรับทำ PR นู่นนี่นั่นโจ บิดคำครับนั่นน่ะ นะมันผิดกฎหมาย นะมีคุณผู้ชมบอกว่าเขาติดนานแล้วนะเนี่ยเพิ่งติดคุณผู้ชมนะ คุณวิทูลบอกนะครับว่าศาลให้เหตุผลว่าเรื่องการกรรโชกทรัพย์ไม่ปะติดปะต่อกันคือตอนโทรศัพท์ไปข่มขู่กับตอนจ่ายเงิน อันนี้ผมคุณผู้ชมหมายถึงติดนานแล้วอันนี้หมายถึงศาลตัดสินนะครับ ศาลตัดสินอันนั้นน่าจะเป็นเรื่องของการได้รับหรือไม่ได้รับการประกันตัวนะครับห่างกันระยะเวลาพอสมควรศาลจึงเห็นว่าบอสพอลไม่น่าจะกลัวแล้วจึงยกประโยชน์แห่งความสงสัยในข้อหานี้ซึ่งพนักงานอัยการสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ นะครับนะ ต่อมาผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าจำเลยก็ยื่นประกันตัวระหว่างอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์มีคำสั่งไม่อนุญาตครับ ไม่อนุญาต เนื่องจากพิเคราะห์ข้อหาและพฤติการแห่งคดีแล้วเห็นว่าค่าเสียหายมันสูงศาลชั้นต้นลงโทษจำคุกหากอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยระหว่างอุทธรณ์มีเหตุอันควรเชื่อว่าจะหนีจึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยระหว่างอุทธรณ์จึงยกคำร้องเจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวไปคุมขังอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลางต่อไปนะครับนี่ฮะคือก่อนหน้านี้เป็นเรื่องของการไม่ได้รับการประกันตัวนะครับที่บอกว่าติดนานแล้วไม่ติดนานเนี่ยนะครับอันนั้นเป็นตรงนั้นแต่ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการที่ศาลตัดสินเลย ก็คือติดจริงครับ ศาลไม่ให้ประกัน ไม่ให้ประกันตัวของกฤษอนงค์ก็ไปยื่นอุทธรณ์ต่อไปทีเนี้ยก็อย่างที่ผมบอกกับคุณผู้ชมไง ว่ามันไม่ได้มีเฉพาะกฤษอนงค์ไงมันมีนักร้อง อันนี้เป็นผู้ชายนะ นักร้องชื่อดังอีกคนหนึ่ง ก็ถูกกล่าวหาในคดีในลักษณะเดียวกัน นะครับท่านจะพูดว่า PR ท่านจะพูดว่ายังไม่ได้เงินท่านจะพูดว่าเป็นวิธีการเป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง ก็มันมีกฎหมายอยู่อะเรื่องของการเป็นตัวกลางเรียกรับผลประโยชน์เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมฟังข่าวยุคลมาถึงตรงนี้เนี่ยก็หมายความว่านักร้องดังคนนั้นเนี่ยหนาวละ นะ นักร้องดังคนนั้นเนี่ยหนาวแน่ๆนะครับเพราะว่าศาลตัดสินบรรทัดฐานแบบนี้ คุณเป็นตัวกลางในการเรียกรับผลประโยชน์และที่สำคัญนะ ไปแอบอ้างรายการโหนกระแส ทั้งๆที่คุณหนุ่มกรรชัยไม่ได้รู้เรื่องด้วย จนทำให้คุณหนุ่มคนเข้าใจผิด ว่าคุณหนุ่มกรรชัยอาจจะเป็นรายการที่เรียกรับเงินรับทอง แกก็เสียหายแกก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้ เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมนับถอยหลังได้เลยนะคดีนี้เนี่ยนะครับศาลเอาจริงนะครับ แล้วก็อัยการสั่งฟ้องค่อนข้างเร็วนะเพราะว่าคดีมันไม่ซับซ้อนเลย คลิปก็มีเสียงก็มี ผู้เสียหายก็มี เคยบอสพอกับพวกเนี่ยแม่งก็เป็นทั้งผู้เสียหายแล้วก็เป็นทั้งผู้ต้องหานะครับ <laughs> แปลกดีเหมือนกันนะคือมันโดนกล่าวหาว่าฉ้อโกงประชาชน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ถูกบรรดานักร้องเนี่ยวิ่งเข้าหาเพื่อจะไปวิ่งเต้นคดีให้มันแล้วก็จะไปเรียกเงินเรียกทองจากมันมันก็รับไม่ได้จำคำนี้ได้ไหมพอจะไม่ทิ้งใครเอาไว้ข้างหลังอ่ะ พอจะไม่ทิ้งใครเอาไว้นอกคุก พอจะให้ทุกคนเนี่ยมาอยู่กับพอให้หมดเลย นะแต่ว่าผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเขาไม่ได้ขังรวมกันนะครับ กิจอนงค์ก็คงไปเจอบอสอะไรอะบอสที่เป็นผู้หญิงทั้งหลายอะนะครับบอสที่เป็นผู้หญิงทั้งหลายก็จะไปเจอกันที่ทัณฑสถานหญิงกลาง ส่วนนักร้องดังอ่ะนักร้องที่เป็นแบบเต้นๆสมัยก่อนน่ะนะ ซึ่งก็ถูก ดำเนินคดีในส่วนนี้ด้วยนะครับนะก็มีแนวโน้มนะที่ผมพูดได้เลยนะครับไม่ต้องฟังทนายหรอกเสียเวลาทนายหาเงิน นะครับสมัยเนี้ย ทนายหาเงิน มันจะมีทนายที่ไหนไปบอกลูกความบอกว่าอ๋อรับสารภาพไปเถอะครับ นะ เราทำผิดนะเราก็รับสารภาพไป นะ หรือจะมีทนายส่วนน้อยที่บอกว่าเฮ้ยผมไม่รับทำคดีแบบเนี้ย มันเสื่อมเสียเกียรติผม นะ ประชาชนเดี๋ยวนี้เขาฉลาดที่มีคนบอกว่าอะไรนะอย่าพึ่งศาลโซเชียล โอ้สมัยนี้เนี่ยมันต้อง balance กันครับมันต้องถ่วงดุลกันนะ เรื่องบางเรื่องมันชัด เรื่องบางเรื่องเนี่ยในโลกโซเชียลเนี่ยบางครั้งมันชัดกว่าในสำนวนคดีอีกนะผมจะบอกให้รู้ แต่ก็แน่นอนแหละครับกระบวนการยุติธรรมใครจะผิดใครจะถูกก็ต้องให้หมายถึงผิดถูกติดคุกนะก็ต้องให้ศาลตัดสิน แต่ศาลโซเชียลศาลสังคมเนี่ยมันก็คือบทลงโทษทางสังคมไงคุณไม่ติดคุกหรอกแต่คุณก็โดนแบนไง นะคุณก็โดนมองเป็นตัวประหลาดคุณก็โดน มองแบบไม่ดีนะครับเพราะนั้นก็คือเดี๋ยวหลังจากนี้นะทนายอะไรรับว่าความไปก็เอาเงินทั้งนั้นเนี่ย นะครับแถไปเถอะนะครับได้ตังค์นี่เป็นใครก็ทำเศรษฐกิจก็ไม่ดีใช่ไหม เงินทองก็หายากด้านได้อายอดเขาว่ากันแบบนั้น นะเป็นไอ้สุภาษิตไทย ด้านได้อายอดเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็สู้ไปเถอะเนี่ยกิจอนงค์ก็มีความรู้ทางกฎหมายตั้งเยอะตั้งแยะก็สู้คดีไปสู้ไปแล้วเป็นไง คือมันมองมาจากดาวอังคารแม่งก็รู้แล้วว่าไปไถตังเขาอะ คุณผู้ชมเข้าใจไหม คือไอ้บอสพอมันโดน ไอ้บอสพอมีตังค์เยอะใช่ไหม แล้วมันโดนจับในข้อหาฉ้อโกงประชาชนใช่ไหม นะครับ ทีนี้ไอ้พวกที่แบบว่า นักร้องเรียนเนี่ยก็วิ่งเข้าหาไง บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวช่วยได้นะ เดี๋ยวช่วยได้นะ วิ่งเต้นคดีก็มี หรือจะไปออกรายการดัง เอาตังค์มาดิ 20-30 ล้าน เห็นไหมครับ เนี่ยมันก็เล่นมุกเนี่ย แต่ว่าหน่วยงานรัฐเขารู้หรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้ หนุ่มกรรชัยก็ไม่รู้ โหนกระแสก็ไม่รู้ ไอ้พวกนี้ก็จ้องจังหวะจะหาทำมาหากินแบบนี้ งานการดีๆ เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขามีที่ไหนอะนะ อย่างผมก็เป็นนักข่าวขายแหนมเนี่ยนะ ขายของเนี่ยกว่าจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ โอ้โหโคตรเหนื่อยเลยนะ ทำแหนมเนี่ย แหนมไส้อั่วเนื้อหมูแดดเดียว กาฟงกาแฟ ขายไปนะ เป็นลูกหลานชาวบ้าน แต่ปรากฏว่าไอ้คนอีกประเภทหนึ่งไม่มีอาชีพนะครับ เอาเงินเอาทองมาจากไหนนะครับ เพราะนั้นเนี่ย หลังจากนี้รอติดตามนะครับว่านักร้องอีกคนหนึ่ง โดยส่วนตัวผมว่าไม่รอดนะ โดยส่วนตัวผมว่าไม่รอดหรอก มันต้องเป็นบรรทัดฐาน คือศาลเนี่ยนะ ผมจะบอกให้รู้ ท่านก็ดูทีวี ท่านก็เห็นแล้วว่าสังคมทุกวันนี้แม่งพวกหัวหมอเยอะนะ หัวหมอเยอะ แล้วก็ประเทศชาติเสียหาย เพราะคดีทุจริตคอร์รัปชันเยอะนะครับ เพราะทุจริตคอร์รัปชันเยอะ เพราะนั้นเนี่ยศาลท่านก็เลยต้องแบบว่าสั่งสอนนะ หมายถึงว่าตัดสินให้เด็ดขาดนะ ไม่งั้นสังคมอยู่ไม่ได้นะครับ เที่ยวไปไถเงินคนอื่น รอลงอาญา รอลงอาญา เที่ยวไปโกงคนนั้นคนนี้ รอลงอาญา รอลงอาญา เที่ยวไปแอบอ้างชื่อคนนั้นคนนี้ทำให้เขาเสียหาย รอลงอาญา รอลงอาญา ไม่ได้ครับ แล้วสังคมมันจะมีมาตรฐานอยู่ตรงไหนนะครับ นะครับ ก็บอกคุณผู้ชมนะ อย่าไปเที่ยวพิมพ์ชงพิมพ์ชื่อ พวกนี้มันขี้ฟ้องนะ มันไม่ได้คนมีความคิดแบบคุณผู้ชมนะ ผมจะบอกให้รู้นะ เนี่ยมีคุณผู้ชมเตือนเข้ามานะ คือขี้ฟ้องนะครับ ฟ้องก็ไม่กลัวหรอก แต่เสียเวลานะครับ ขึ้นโรงขึ้นศาลนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะ แต่คดีแบบนี้สื่อเนี่ยช่วยกันนำเสนอ เพื่อเป็นการเตือนภัยพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ไม่ได้หรอกครับนะ ประชาชนจะได้รู้เท่าทันว่า โอ้ มันมีอาชีพแบบนี้ด้วยเหรอ ถ้าเราถูกดำเนินคดีนะ แล้วมันจะมีคนมาบอกว่ามันจะวิ่งตรงนั้นตรงนี้ให้เราเนี่ย อย่าไปเชื่อนะครับ มันหากินนะ มันหาเงินจากคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตัวนะฮะ อ่ะ